อ่าสำหรับที่เจ้าหน้าที่มาดำเนินการทางคดีนี้ชาวบ้านรู้สึกจั่งใดแหน่ครับ
ชาวบ้านนอนหลับค่ะ ค่ะ รู้สึกสบายใจมากๆ แต่กี้ยามแลงต้องปิดประตูแล้วก็ล็อกกลอนตะเว็นค่ะ จ้ะ แม่ก็ขอขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ ที่มาเบิ่งแยง ขอบคุณช่องข่าวหนองกรุงศรีจ้ะที่มาดูแลซอยกัน เป็นการซอยเหลือชุมชนอย่างดีมากค่ะ ค่ะ ผู้ใดก็สำบายใจ แล้วก็น้องก็สิได้เข้าไปพักแน่เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็สิได้บ่ได้เสพบ่ได้หยังก็สิคือสิก็คือสิอ่าเป็นคนปกตินะคะก็สิพอคิดได้ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็อ่ากลุ่มข่าวหนองศรีของเฮาค่ะ ที่ดำเนินการซอยกัน แล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ไปได้อ่าถึงจะจะบ่ยาวนานหรือจังใดที่น้องเขาอ่าโดนคดีเข้าไปก็ยังดีใจว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็มีกลุ่มข่าวหนองศรีของเฮาที่เบิ่งแยงค่ะ
สร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
มากค่ะ มากๆค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายดีใจมากๆค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่ในอาการแบบใดนะครับ ที่ยังบ่ทัน
ผวาค่ะ ผวา แม่นี่ต้องเตรียมอุปกรณ์บางครั้งที่มันอยู่แต่แม่ยิ่งเนาะค่ะเนาะพ่อกับเขาเว้นจังซี่เนาะค่ะ
อืม
ก็ต้องเตรียมซอยกันระวังซอยกันทุกอย่างค่ะ เพราะว่าอยู่ๆนี่แกลอยเข้ามานี่แกก็ฟาดบักโจกใส่เลยนะคะค่ะลางเทื่อนะคะก็รู้สึกว่าขอบคุณตาชาแนลนำนะคะที่ดูแลชุมชนนะคะ
ครับ
เป็นอย่างดีตลอดมาก็ก็ขอบคุณไว้อ่าณตรงนี้หลายๆ ขอบคุณแทนแทนพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านหนองริวหนังนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณญาติญาติผู้ก่อเหตุนะคะ ที่เพิ่นให้ความร่วมมือแล้วก็แก้ไขไปนำกันค่ะ